พูดถึงนี่หน่อยดีกว่า power bank
Power Bank ค่ะ เราให้ส่งคลิปนะคะ ถ้าเต้นเพี้ยนๆ ใครมีคนกดไลค์มากที่สุด เราจะแจก Power Bank ของ Woody World ค่ะ แค่ส่งมาแล้วโพสต์ลงใน ไอ จี นะคะ ที เอ็ม เค hashtag
Hashtag T
ที เอ็มเค
M K
Crazy Dance
Crazy Dance สะกดเป็นไหมเนี่ย
ภายในหกโมงเย็นของวันนี้ค่ะ
T M K นี่นี่ท่องไว้ท่องไว้ ขอให้เต้นแบบบ้าๆบอๆเลยนะครับผม
แบบ
เต้นเต้น
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วส่งมาค่ะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกประเด็นของทุกวันที่ฮอตที่แซ่บที่มันที่สุด ต้องขอบอกเลยว่าคลิปเด็ด ๆ อยู่ที่นี่ช่องของเราครับ ทาง WoodyTalk Channel อย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะครับ ไม่ใช่แค่ดูคลิปอย่างเดียว ต้องกด subscribe ด้วยครับ คุณจะได้มีโอกาสรับฟีดของคลิปเราทั้งหมดตลอดทั้งวัน กดเลย